สวัสดีค่ะสวนผสมนครเพียแม่อ้อยเองค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาดูละมุดนะคะ ที่แม่อ้อยปลูกไว้ที่ไร่นะคะ ประมาณ4ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นละมุดที่แม่อ้อยปลูกไว้นะคะ ประมาณ4ปีแล้วคือ ย้ายจากข้างหลังปลูกข้างหลัง2ปีค่ะ แล้วก็ย้ายมาไว้ข้างหน้าอีก2ปีนะคะ ใส่วงซีเมนต์ไว้นะคะ ฝังใส่วงซีเมนต์ไว้ไม่ปิดท้ายนะคะ นี่ค่ะก็เริ่มติดผลแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี ลูกค่ะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกค่ะ ใหญ่ดูจากฝ่ามือ แม่อ้อยนะคะ ก็ติดลูก เนี่ยค่ะ ที่แรกแม่อ้อยนึกว่ามันจะไม่ติดลูกให้นะคะ เพราะเห็นมันสลัดสลัดสลัด ก็คือเขายังไม่สมบูรณ์พอค่ะ เขาก็เลยยังไม่ติดลูกให้ในช่วงปีแรก ปีที่3ยังไม่ติดลูกให้ แต่ปีนี้ติดให้แล้วค่ะ ออก มาพอสมควรเลยนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำปุ๋ยขี้วัวขี้ควายค่ะ ขี้ไก่ รดน้ำพ่นฮอร์โมนนิดหน่อยค่ะ เขาก็โต ไม่ค่อยมีแมลงมากวนเท่าไหร่นะคะ ละมุด แต่ดอกเนี่ยเห็นออกทั้งปีเลยนะคะ ดอกเนี่ยเห็นออกทั้งปีเลย แม่อ้อยเห็นมันออกดอกตลอดเลยค่ะ ไม่เห็นมันหยุดออกดอกเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็ติดผล ให้แล้ว เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะออกให้ทั้งปีเลย ออกตลอด ออกจนแม่อ้อยคิดว่าละมุดนี่มัน ทำไมถึงออกดอกทั้งปี เนี่ยค่ะ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ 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 ละมุด ก็ มีพอให้ได้ชื่นใจเนาะ ค่ะ โอ้นี่ไง ออกลูกเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นี่มีอีกค่ะ โอ้โห ต้นนี้เยอะเลย นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่เป็นต้นละมุดนะคะ ที่แม่อ้อยปลูกไว้ ต้นนี้ค่ะเพิ่งย้ายมาใหม่ค่ะย้ายมาจากข้างหลังเหมือนกันเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะกับที่แม่อ้อยให้ดูเมื่อกี้แต่ว่าต้นนี้ค่ะเราปลูกในร่มใบมันก็เลยไม่เหมือนใบละมุด แต่เดี๋ยวสักพักนึงค่ะก็จะกลายมาเป็นเหมือนกับพวกที่ต้นที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แม่อ้อยยังไม่เห็นศัตรูที่ร้ายแรงของ ตัวละมุดเลยนะคะ ก็คือจะมีแมงกินใบนิดหน่อยแล้วก็ เชื้อราอะไรแม่อ้อยก็ยังไม่เห็นนะคะ ก็แม่อ้อยก็ว่ามันก็โอเคอยู่แต่ ในเรื่องการให้ผลผลิตเนี่ยแม่อ้อยยังไม่เคย เพิ่งจะให้ผลผลิตแม่อ้อยปีแรกนะคะเนี่ยค่ะ เพิ่งให้ปีแรกแม่อ้อยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าการให้ผลผลิตของเขานี่เป็นยังไง ค่ะวันนี้แม่อ้อยก็ ฝาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่อ้อยนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ